เมื่อเพื่อนบ้านคนใหม่ คือฝันร้ายในอดีต ความแค้นรอชำระ รออยู่ที่หน้าประตูบ้าน The Secrets We Keep ขังแค้นบริสุทธิ์
I always told you that my family wasn't in the war. It's not true.
What are you talking about?
ภาพยนตร์ระทึกขวัญพล็อตล้ำแห่งปี ที่จะพาทุกคนย้อนกลับไปในอเมริกา ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มายา เหยื่อสงครามชาวโรมาเนีย ที่อพยพจากยุโรป มาเริ่มชีวิตใหม่ในหมู่บ้านย่านชานเมือง กับสามีชาวอเมริกัน แต่แล้วเธอกลับพบว่าคนแปลกหน้าแถวบ้าน อาจจะเป็นอดีตทหารนาซีที่เคยทำร้ายและสร้างแผลลึกในใจของเธอ
They did horrible things to, to the women.
มายาจึงวางแผนลักพาตัวเพื่อนบ้านหน้าใหม่ มาเอาคืนให้สาสม
He's in the trunk of our car.
แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผน เพราะเธอไม่มีหลักฐานมัดตัว เธอจึงต้องปลุกด้านมืดของเธอออกมา เพื่อคาดคั้นความจริงจากปากของเขาคนนี้
What do you want?
I want him to confess.
The Secrets We Keep คือผลงานการเขียนบทและกำกับของ Yuval Adler ผู้กำกับชาวอิสราเอล จากหนังสายลับชาวมอสซาดพิทักษ์กรุงเตหะราน The Operative ที่ต้องการจะบอกเล่าเรื่องราวแห่งการล้างแค้นและการให้อภัย โดยผู้ร่วมเขียนบทอย่างไรอัน โควิงตันได้แรงบันดาลใจมาจากการได้ดูเทปสัมภาษณ์ ของหญิงสาวที่รอดมาจากค่ายกักกันอัลชวิทซ์เบียเคนา ผู้ที่มีอาการ พี ที เอส ดี ทุกครั้งที่มีคนตะโกนภาษาเยอรมันในที่สาธารณะ จนนำไปสู่การศึกษาเรื่องราวของผู้หญิงที่ต้องเยียวยาตัวเอง หลังผ่านเหตุการณ์ฝังใจจากสงคราม ว่าพวกเธอได้ปรับตัวสร้างชีวิตใหม่ หลังจากการสังหารหมู่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้อย่างไร
Victims of trauma sometimes remember the smallest details perfectly. Other times they become confused.
บทภาพยนตร์ของทั้งคู่ก็ไปโดนใจ Lorenzo di Bonaventura ผู้อำนวยการสร้างรุ่นเก่า เจ้าของผลงานหนังจารชนสวยสังหารอย่าง SALT โดยเขามองว่าหนังเรื่องนี้ เล่าความน่ากลัวในยุคนั้น ในแง่มุมแบบที่ไม่มีใครเคยเล่ามาก่อน มันตั้งคำถามสำคัญที่กระตุ้นให้ผู้ชมถามตัวเอง ลองสวมตัวเองเป็นสามตัวละครหลัก ว่าพวกเขาจะรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างไร การฆ่าเพื่อล้างแค้นถือเป็นความชอบธรรมหรือไม่
I was never in the war.
He even look the same to you?
Yes, his eyes. I will never forget those eyes.
ไม่เพียงแค่เบื้องหลังที่คุณภาพล้น ในส่วนของเบื้องหน้า หนังก็ยังได้สองนักแสดงยอดฝีมือ อย่าง Noomi Rapace นักแสดงหญิงลูกนักสู้ จาก What Happened to Monday มาเชือดเฉือนการแสดงเดือดระอุ กับ Joel Kinnaman นักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ Altered Carbon และ Suicide Squad แม้ในเรื่องจะเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตาย แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสองนักแสดงชาวสวีเดนคู่นี้เป็นเพื่อนสนิทที่โรงเรียนมัธยมเดียวกัน และเคยมีบทบาทสุดเข้มข้นร่วมกัน ในหนังล่าเด็ดหัวฆาตกรโซเวียต Child สี่สิบสี่ สู่การโคจรมาพบกันอีกครั้ง ในหนังระทึกขวัญเค้นความจริง และการที่เรื่องราวเกิดขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจของตัวเอกน่าทึ่งขึ้น เพราะมันคือยุคที่โลกมองผู้หญิงเป็นแค่ความงาม ความเซ็กซี่ และต้องเป็นกุลสตรี การที่มายาลักพาตัวผู้ชายที่ตัวใหญ่กว่าเธอกว่าเท่าตัว มันทำให้ชัดเจนว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา กล้าฉีกจารีตสังคม
I'm not the man you think I am.
No more lies!
We have to put an end to this.
There's so much that I don't know about Thomas.
The Secrets We Keep ขังแค้นบริสุทธิ์ แปด ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าแค้นเก่ามาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณรักหนังระทึกขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ JUSTดูIT พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย